สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะในช่วงของวันที่ 16 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนปีพุทธศักราช 2565 ในเรื่องของการเงินการงานและความรักนะคะแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนก็ควรจะได้จากการผูกดวงวางลัคนาจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดนะคะคำพยากรณ์ก็จะได้มีความใกล้เคียงกับชีวิตของท่านมากที่สุดค่ะในอันดับแรกนะคะเราก็มาดูที่ลัคนาของท่านเลย เพราะดวงดาวที่ทับลัคนานั้นมักจะมีผลนะคะโดยตรงกับท่านเป็นอย่างมากในช่วงระยะเวลานี้นะคะจะมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธค่ะโคจรทับที่ลัคนาดังนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านผู้ชมมักจะมีเกณฑ์นะคะได้พูดคุยได้เจรจาเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถก็เป็นไปได้นะคะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารหรือมี connection อะไรในเรื่องต่างๆเหล่านี้ และในตรงจุดนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของการงานของท่านเลยนะคะก็จะเห็นได้ว่านะคะที่ภพการงานของท่านนะคะมีดาวพระพฤหัสค่ะเป็นดาวประจำเรือนและดาวพระพฤหัสดวงนี้นะคะเขาได้ตำแหน่งที่เด่นดีมากๆเลยนะคะ12 ปีถึงจะมาได้ตำแหน่งนี้1ครั้งค่ะและดาวพระพฤหัสดวงนี้เขาเข้ามาตั้งแต่วันที่8 เมษายนปี65ค่ะและจะอยู่ตรงนี้ไปประมาณ1ปีเพราะฉะนั้นนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนจะเป็นคนที่โชคดีมากๆในช่วงระยะเวลานี้เพราะมีการงานที่มั่นคงและโดดเด่นเป็นพิเศษค่ะเพราะฉะนั้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้บางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเจรจาซื้อขายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถก็เป็นไปได้ถ้าท่านใดนะคะมีอาชีพในเรื่องของการเป็นนายหน้าตัวแทนต่างๆการซื้อมาขายไปเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเหล่านี้ก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเพราะอย่างที่จิราพยากรณ์ตั้งแต่แรกที่ลัคนาของท่านมีดาวพระอาทิตย์และดาวพระพุธโคจรมาทับนั่นเองค่ะและดาวพระอาทิตย์ดวงนี้นะคะก็ได้ตำแหน่งนะคะราชาโชคด้วยเสริมให้กับดาวพระพุธเป็นอย่างมากเลยนะคะในช่วงนี้การเจรจาหรือการเป็นตัวแทนนายหน้าหรือถ้าท่านใดนะคะเกี่ยวกับการซื้อมาขายไปก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากเลยค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะในภพการงานก็ยังมีดาวพระอังคารอยู่ร่วมราศีกับดาวพระพฤหัสเช่นนี้นะคะก็หมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านผู้ชมนะคะจะมีโชคลาภนะคะเข้ามาเนืองนองมากๆเลยนะคะหรืออาจจะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานที่ไหลเข้ามานะคะเป็นช่องทางที่ดีในเรื่องของการงานนั่นเองค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะดาวพระอังคารนี้ก็ไม่ได้หมายถึงโชคลาภอย่างเดียวนะคะยังมีความหมายถึงอริก็จะหมายความว่าในช่วงระยะเวลานี้ถึงแม้ว่าจะมีการงานที่เด่นดีอย่างไรก็อาจจะทำให้ท่านนะคะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างนะคะบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่างานเยอะมากเลยเหน็ดเหนื่อยมากๆเลยนะคะในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอให้มีความอดทนนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็จะมาพยากรณ์ในเรื่องของการเงินค่ะในตรงจุดนี้นะคะในภพการเงินของท่านจะมีดาวพระจันทร์นะคะเป็นดาวประจำเรือนการเงินแล้วดาวพระจันทร์นะคะเขาจะอยู่ราศีละประมาณ2วันครึ่งเท่านั้นเองนะคะ2วันครึ่งเขาก็จะย้ายไปนะคะใน1เดือนนะคะก็จะมีการเงินเสียอยู่ประมาณ3ช่วงเท่านั้นเองนะคะแต่อย่างไรก็ตามในตรงจุดนี้นะคะจะเห็นว่าการงานของท่านก็โดดเด่นมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเจรจาการซื้อขายต่างๆนะเป็นไปในทางที่ดีดังนั้นค่ะในช่วงระยะเวลานี้การเงินก็จะส่งผลดีให้กับท่านเป็นอย่างมากขอเพียงอย่างเดียวนะคะชาวลัคนาราศีมิถุนถ้าท่านนะคะ ไม่เอาเงินของท่านนะคะไปออกนอกลู่นอกรอยหรืออาจจะให้คนอื่นหยิบยืมหรืออาจจะไปลงทุนที่ในทางที่ผิดประเภทนะคะก็อาจจะนำมาให้ท่านนะคะสูญเสียเรื่องการเงินก็เป็นไปได้ขอให้บริหารการเงินของท่านให้ถูกที่ถูกทางนะคะทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาค่ะ ในเรื่องของการเงินนี้นะคะก็จะขอพยากรณ์ในอีกเรื่องหนึ่งค่ะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะในช่วงของวันที่30และวันที่1กรกฎาคมนี้นะคะท่านมีเกณฑ์นะคะจะได้เงินแบบฟลุกๆก็เป็นไปได้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะในตรงจุดนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนให้มีสติและก็มีวิจารณญาณให้มากๆค่ะก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะมีโชคตรงจุดนี้นะคะขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมและก็วาสนาของท่านด้วยค่ะเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็จะขอพยากรณ์ในเรื่องของความรักและความผูกพันเลยนะคะในตรงจุดนี้ค่ะจะเห็นได้ว่านะคะชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะมีความรักนะคะกับการงานเป็นดาวดวงเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีคนรักที่มีอาชีพเดียวกันก็เป็นไปได้หรือบางท่านนะคะอาจจะมีธุรกิจที่ทำร่วมกับคู่ครองของท่านก็เป็นไปได้นะคะถ้าท่านใดมีคู่อยู่แล้วคู่ครองของท่านก็ให้การช่วยเหลือสนับสนุนในเรื่องของการงานของท่านเป็นอย่างดีเลยนะคะหรือถ้าท่านใดนะคะที่ยังไม่มีคู่นะคะที่เป็นโสดอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านก็มีเกณฑ์จะเจอคนที่ใช่สำหรับท่านเข้ามาก็ได้ค่ะอาจจะมาในเรื่องของการงานอาจจะอยู่ในที่ทำงานเดียวกันหรือมีอาชีพเดียวกันก็เป็นไปได้นะคะและในช่วงระยะเวลานี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีมิถุนอีกสักเล็กน้อยนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะทำอะไรอย่าใจร้อนค่ะค่อยๆพูดค่อยๆคุยนะคะก็จะเป็นผลดีสำหรับท่านค่ะจริงๆไม่เสียนะคะเพียงแต่จิลาอยากให้ท่านนะคะในเรื่องของความรักความผูกพันในช่วงนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนเท่านั้นเองนะคะ ในเรื่องอันดับต่อไปนะคะก็มีความสำคัญมากๆนะคะสำหรับท่านนะคะก็ในเรื่องของสุขภาพนั่นเองค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็อยากให้ชาวลัคนาราศีมิถุนระมัดระวังในเรื่องของไซนัสนะคะโพรงจมูกนะคะรวมไปถึงนะคะอวัยวะเพศค่ะถ้าเป็นสตรีเพศนะคะก็ควรจะระมัดระวังในเรื่องของมดลูกด้วยนะคะก็จะเป็นการดีสำหรับท่านค่ะถ้ามีอาการอะไรที่ผิดปกตินะคะก็อย่าละเลยนะคะรักตัวเองให้มากๆและก็หมั่นไปหาคุณหมอดูแลตัวเองนะคะ จากคำพยากรณ์ทั้งหมดในคลิปนี้นะคะ เป็นเพียงการนำเอาลัคนาราศีมิถุนค่ะ มาพยากรณ์ร่วมกับดวงดาวที่โคจรอยู่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ควรจะนำคำพยากรณ์ตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านไปปรับกับการงานของท่านนะคะ เพราะดวงชะตาของแต่ละท่านไม่เหมือนกันค่ะ เอาเป็นแนวทางค่ะ เอาเป็น guideline แล้วก็ปรับกับชีวิตให้เกิดประโยชน์มากที่สุดเลยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ